If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube ของผมทุกคนด้วยนะครับ ข่าวช่วงเย็นข่าวแรกของวันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับหงแดงและปืนใหญ่นะครับ สื่อดังคาดการณ์ 11 ตัวจริง หงแดงลิเวอร์พูลและปืนใหญ่อาร์เซนอลเตรียมทำศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ วันที่ 28 สิงหาคม 63 ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2019-2020 พบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลแชมป์ FA คัพ 2019-2020 ซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ ที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เวลา 22:30 น.ตามเวลาของไทย ถ่ายทอดสดช่อง beIN Sport 2 ล่าสุดลิเวอร์พูลเอ็กโคและเดลี่แคนนอนออกมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงของทั้งสองทีม ที่จะลงสนามดังนี้ ลิเวอร์พูล อลิสันเบเกอร์ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน โจโกเมส เฟอร์จิลฟันได แอนดูโรเบอร์สัน ฟาบินโย ไวนาดุม นาบีเกเอตา โมฮัมเหม็ดซาลา โรเบโตเฟอร์มิโน และซาดิโอมาเน่ อาร์เซนอล แบนเรโน เคียวแรนเทียนี่ ดาวิดลุย วิลเลียมซาลิบา เอ็กตอร์เบยริน กานิชากา บูคาโยซากา วิลเลียน ปีแอร์อเมริกโอบามยอง นิโคลัสเปเป้ และอเล็กซองเดลากาเซต กาเบรียลโอบาเซบยอสบทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเจอหงแดงเสาร์นี้ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะพบกับหงแดงในวันเสาร์นี้ โดยมีหลายประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายนักเตะของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ คำถามที่ 1 ดีลการคว้าตัวกาเบรียลมาเกาเยส มิเกลตอบ ทุกอย่างเรียบร้อย เมื่อทั้งสองฝ่ายเซ็นสัญญา และนักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัว และเขาได้ผ่านการตรวจร่างกาย บางครั้งในขั้นตอนสุดท้ายไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะทำได้สำเร็จ เมื่อถึงเวลานั้นผมจะพอใจมากๆ เขาเป็นนักเตะที่เราตามดูมาตลอด และมีคุณภาพที่สามารถยกระดับทีมเราได้ คำถามที่ 2 ใกล้แค่ไหนแล้วกับการปิดดีลกาเบรียล มิเกลตอบ เรากำลังพยายามที่จะปิดดีลให้ได้สำเร็จ นั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถบอกคุณได้ในเวลานี้ คำถามที่ 3 การต่อสัญญาฉบับใหม่กับโอบามยอง มิเกลตอบ ผมบอกในแง่บวก ผมได้มีการพูดคุยด้วยดีกับตัวเขาและเอเย่น และผมมั่นใจแบบสุดๆ ว่าเราสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ในเร็วๆนี้ นั่นคือความรู้สึกของผม คำถามที่ 4 โอกาสได้เซบายอสกลับมาเล่นให้ทีมต่อ มิเกลตอบ เราได้มีการพูดคุยกันบ้าง ดานี่ทราบดีว่าผมคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวเขา เขาเองก็มีความชัดเจนที่อยากจะอยู่กับเราต่อไป แต่เห็นได้ชัดว่าเรอัลมาดริดมีส่วนร่วมด้วย และผมยังไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการทำอะไรกับนักเตะ แต่เขาเป็นนักเตะที่เราสนใจ เพราะเราได้เห็นในช่วง 2-3 เดือนสุดท้ายของซีซั่น ว่าเขาสามารถนำอะไรมาให้ทีมเราได้บ้าง คำถามที่ 5 เอลลี่ เมเลนายกับการย้ายไปวูฟแฮมตัน มิเกลตอบ ใช่ เราได้อ่านข่าวมากมายเกี่ยวกับนักเตะของเรา มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่ทีมอื่นต้องการเขา แต่เขาเป็นนักเตะที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าผมชอบ กับวิธีที่เขาแสดงออกมา การที่ผมส่งเขาลงเล่นในเกมนัดสำคัญที่สุดของซีซั่น และเขาก็ตอบสนองได้ดี คำถามที่ 6 เกนดูซี่กับอนาคตในทีม มิเกลตอบ ผมชัดเจนว่าทุกคนจะเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน หรือ 2 ปีก่อน มันไม่สำคัญ มันขึ้นอยู่กับที่ตอนนี้ ทุกคนมีโอกาสแบบเดียวกัน พวกเขาแสดงให้เห็นจากฟอร์มการเล่น ทัศนคติของพวกเขาว่าดีกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่น ใช่ที่ผมได้บอกกับเขาไป ว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีม และในเวลานี้เขาเหมือนกับผู้เล่นคนอื่นในทีม เขาสมควรได้รับการปฏิบัติเหมือนเดิมทุกอย่าง คำถามที่ 7 วิลเลียม ซาลิบา มิเกลตอบ เขาซ้อมหนักมากๆ เขาอยู่ที่ลอนดอนเพื่อการเตรียมความพร้อมที่ดีกว่า และคุณสามารถบอกได้ว่าเขาดูพร้อม เห็นได้ชัดว่ามีหลายอย่างที่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเขา และเขาต้องปรับตัว แต่แน่นอนว่าเขามีคุณสมบัติที่เหมาะสมสำหรับสโมสรแห่งนี้ และทัศนคติที่ถูกต้องในการพัฒนา และแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถเป็นนักเตะสำหรับอนาคตของเราได้ คำถามที่ 8 อนาคตของเอลเนนี่ มิเกลตอบ ผมรู้จักโมดี ผมเคยเล่นกับเขา ดังนั้นผมรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง และผมรู้จุดอ่อน จุดแข็งของเขาเป็นอย่างดี เขามีคาแรคเตอร์ที่ดี เขามีคุณสมบัติที่ดีเช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับคนอื่นๆ เมื่อเขาอยู่กับเรา เขาจะได้รับการสนับสนุนจากเรา และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด เพื่อทำผลงานให้ได้สูงสุดเท่าที่จะทำได้ คำถามที่ 9 แล้วเอลเนนี่จะได้อยู่กับทีมในซีซั่นนี้หรือเปล่า มิเกลตอบ ผมไม่รู้ ยังดูเหมือนยังห่างไกลมาก อย่างที่ผมบอก มันไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คำถามที่ 10 เลโน่หรือมาร์ติเนสจะเป็นมือหนึ่งในการเริ่มซีซั่นใหม่ มิเกลตอบ ผมชอบที่มี2ผู้รักษาประตูในระดับของแบรนด์เลโน่และเอมี่ ซีซั่นก่อนเมื่อแบรนด์บาดเจ็บไป ถ้าบางคนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคาแรคเตอร์หรือคุณภาพของเขา เขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรได้บ้าง และเขาไม่ได้ทำแค่เกมเดียว เขาทำ 10 หรือ 11 เกมติดกัน ผมดีใจที่มีพวกเขาทั้งสองคน แต่พวกเขาต้องรู้ตั้งแต่วันแรกของการปรีซีซั่น คุณจะต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง และสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเอง และแสดงให้เห็นว่าใครสมควรได้รับโอกาสออกสตาร์ท คำถามที่ 11 เลโน่ฟิตสมบูรณ์แล้วหรือยัง มิเกลตอบ แบนฟิตแล้ว เขาเกือบที่จะฟิตทันเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพกับเชลซี เราไม่ต้องการเสี่ยง ส่งเขามามีชื่อในทีม แต่เขาก็ซ้อมมาตลอดในช่วงปิดซีซั่น และตอนนี้สภาพร่างกายของเขาสมบูรณ์เต็มที่ คำถามที่ 12 ความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้ มิเกลตอบ เรามีการฝึกซ้อมไป2ครั้ง คุณสามารถจินตนาการได้ว่าเกมนี้มาอยู่ช่วงกลางปีซีซั่น คำถามที่ 12 ความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้ มิเกลตอบ เรามีการฝึกซ้อมไป2ครั้ง คุณสามารถจินตนาการได้ว่าเกมนี้มาอยู่ช่วงกลางของมินิปรีซีซั่นของเรา แต่เราก็ไม่มีเวลามากพอที่จะเสียสภาพความฟิตไปมากนัก เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเล่นในนัดชิงนี้ แต่ผู้เล่นก็ยังมีแรงจูงใจ และเป็นโอกาสอีกครั้งที่เราจะคว้าถ้วยรางวัลและเราจะทำให้ได้ คำถามสุดท้าย นักเตะยังคงฟิตจากซีซั่นที่แล้วหรือเปล่า มิเกลตอบ สิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะตอบสนองอย่างไร เมื่อพวกเขากลับมาเริ่มเล่นทุกๆ3วัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม และมกราคม พวกเราเรียกร้องจากเขามาเยอะในช่วงวิกฤตเชื้อระบาด และคุณได้เห็นอัตราการบาดเจ็บของผู้เล่นที่มากขึ้น เราจะพยายามปกป้องพวกเขาให้ได้มากที่สุด ให้ทุกอย่างทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์ และทางกายภาพ เพื่อให้พวกเขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด